วันนี้เราจะมาไต่แรงนอกหมอกโดยใช้อาล็อก เค ดิมิสทีโนโทล่าเป็นการเล่นแบบทีม จะวายป่วงแค่ไหนไปดู สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ผู้ติดตามเรียกร้องมาอีกแล้วนะคะ ว่าอยากเห็นเจ้า 3 ตัวนี้ที่เป็น skill กดใช้มาอยู่ด้วยกัน จะว่าไปแล้วเนี่ยคนไหนที่พลาด skin ปืน EVO MP40 คอปบ้านะคะ ครั้งก่อนเมื่อต้นปีเนี่ยตอนนี้เอากลับมาแล้วนะคะ กิจกรรมถึงวันที่ 2 ตุลาคม ซึ่งอยู่ในรูปแบบของตู้สุ่มแบบนี้อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็แค่เอาของที่ไม่ต้องการออกไป 2 ชิ้น จากนั้นก็เริ่มหมุนค่ะ ถ้าทางกดเรียกโดนอยู่ในร้านค้าโมโคแฟนตาซี กิจกรรมถึงวันที่ 1 ตุลาคม ซึ่งในหน้ากิจกรรมมันจะมีของรางวัลให้เราเลือก 6 อย่าง แต่ถ้าหากคนไหนรักพี่เสียดายน้องอยากได้ทั้ง 2 อย่าง กิจกรรมนี้ก็สามารถทำได้ ให้เรากดยืนยันไปก่อน ทีนี้ของที่เราเลือกจะไปอยู่ฝั่งซ้าย ถ้าอยากได้แค่ฝั่งซ้ายก็กดแค่ฝั่งซ้าย ราคาเพชรก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนฝั่งขวาจะพิเศษเพิ่มโบนัส เราจะได้รางวัลด้านขวาไปด้วยเลย รางวัลที่ 6 นะคะ ของพี่มิน 2 ฝั่งจะเป็น skin ปืนราคา 19 เพชรนี่ก็คุ้มนะคะ ก็กดไป 2 ฝั่งต่อมาเนี่ยจะเป็นตั๋วราคา 89 เพชรก็ถือว่าคุ้มนะคะ กดไป พี่มี skin มิ้วน้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกดแค่ฝั่งซ้ายอย่างเดียว อันต่อไปพี่มินมี skin กระเป๋าแล้ว พี่ก็กดแค่ฝั่งซ้าย ทางด้านขวามีที่เหยียบศพแล้วนะคะ พี่มินก็กดฝั่งซ้าย ถ้าทางมีแล้วด้วย พี่มินก็กดแค่ฝั่งซ้ายนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วเลือกแค่บางส่วนเนี่ยใช้ไปทั้งหมด 1,804 เพชรนะคะ หรือประมาณ 600 บาท และชุดในตู้สุ่มใหม่ Diamond Royale กับทูแคนแดนอเมซอน คือไม่ออกอวกาศก็เข้าป่าไปเลยเนาะ คือพี่ก็ไม่มั่นใจว่าใช่นกเงือกหรือเปล่านะคะ สีเสื้อกับกางเกงเนี่ยโอเค แต่ดีไซน์นี่ยังไง <laughs> และจนแล้วจนรอดค่ะ หมุนหมดตู้กันเลยทีเดียว เลข lucky ตันอะ และ Free Fire Max นะคะ จะพร้อมให้เราเล่นเนี่ยวันที่ 28 กันยาทั้งระบบ iOS และ Android อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้า มาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่าค่ะ คือเรารู้ทั้งรู้ค่ะ ว่าถ้าหากเล่นนอกหมอกแบบทั้งทีมเนี่ย มันจะอันตรายแค่ไหนเนาะแต่เมื่อผู้ติดตามขอก็ต้องทำค่ะ คือถ้าเป็นแบบว่า2คนไปฟาร์มแล้วให้อีก2คนอยู่นอกหมอกอะ่ะยังดูเป็นไปได้มากกว่าคลิปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเลือกใช้ทักษะอะไรบ้าง
โนโทล่าครับ แล้วก็ฟอร์ดแม็กซิมแล้วก็อาล็อก
อ่ะฮะ
ไอ้โนโทล่าเวล5ฟอร์ดเวล5ครับ
โอเคจ้ะ skill ของพี่แซกก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ มีโนโทล่าเนี่ยแปลว่าเราต้องเล่นในรถเนาะ แล้วก็อย่าลืมเอานาคน้อยไปเพิ่ม EP ด้วย แล้วต่อมาคุณเคค่ะ คุณแม็กค่ะ
มีเคแม็กซิมฟอร์ดแล้วก็คาเพล่า
อะไรเวลอะไรบ้างนะลืมถาม
ตัวเลยพี่
ฮะ6หมดแล้ว
ใช่ใช่
เมเม
ตามหมดแล้ว
เมเมอวดอวด <laughs> skill ของคาเพล่าเนี่ยก็จะทำให้ใช้ยาได้คุ้มขึ้นนะคะ รวมถึงยื้อชีวิตเพื่อน แต่มันมีข้อผิดพลาดอยู่ค่ะ ตอนแรกพี่จะเอาโอลิเวียไป แต่ว่าเท่าที่ดูมันไม่น่ามีผลกับการชุบเท่าไหร่ตายก็คือปล่อยตาย <laughs> ส่วนพี่ออยมีอะไรบ้าง อุ้ย
ฟอร์ด ฟอร์ดเวล5แม็กซิมเวล6ทีวาเวล5แล้วก็ดีมิทรีใช่ไอที่รูปดนตรีอะเวล5
เออ อ่าฮะ ครั้งนี้ให้พี่ออยเอาทีวาไปค่ะ ในกรณีที่เพื่อนล้มนอกหมอกเนี่ย พี่ออยจะได้ชุบได้ไวขึ้น ส่วน skill ของพี่มินเนี่ยจะมีดิมิทรีคาเพล่า แม็กซิม ฟอร์ด แล้วก็นาคน้อยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเลเวล 6 ยกเว้นดิมิทรีนะคะ ยังเลเวล 5 อยู่ อย่างที่เรารู้กันดีนะคะ คาเพล่ามีผลกับ skill ดิมิทรีนะคะ กดแล้วเลือดจะเด้งเยอะขึ้นเนาะ กับอาล็อกก็คือเพิ่มจาก 5 หน่วยเป็น 6 หน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นคาเพล่ามีผลกับอาล็อก แต่ที่มันไม่มีผลก็คือ skill ของตัวละครเคค่ะ อันนี้พี่มินเพิ่งรู้นะคะ จะว่าไปแล้ววงสีแดงอ่ะเพื่อนจะเห็นเท่านั้นนะคะ ตัวละครเคจะไม่เห็นเองเนาะ ซึ่งคาเพล่าเนี่ยไม่มีผลกับตัวละครเคนะคะ เพราะว่าเลือดเด้ง 5 หน่วยเท่าเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคาเพล่าควรจะไปอยู่กับอาล็อกกับดิมิทรีนะคะ ไม่ใช่เค ส่วนแม็กซิมฟอร์ดเนี่ยใช้ทุกคนแล้วก็นาคน้อยเอาไปเพิ่ม EP ค่ะ เพราะว่ามีเค
ดีมิทรีนี่คือมันชุบตัวเองใช่ไหม
ใช่ ชุบตัวเองได้
ถ้ามาชุบไหวเหรอนอกออก
ก็ลองดู ก็เพราะมีฟอร์ดเนี่ยก็ลองดู ลองดูค่ะ
คู่ครับ
แล้วก็ คือคลิปเนี้ย อัดยากมากค่ะ เจอแต่โคโน่ เอ้า มีการกดท่าทางยั่วด้วย เฮ้ย โดนหัวไปแล้วค่ะ ยังไง พี่แม็ก มันตึงจังวะ เฮ้ย เจออีกแล้ว ติดโคโน่ พี่ออยมาช่วยหน่อย ชุบตัวเอง นี่ หมดตี้ ให้พี่แซกมาช่วยชุบอีกแล้ว วันนี้จะอัดได้ไหมเนี่ย คือตอนนี้แรงของพี่แม็กพี่ออยอะลดไปเกือบจะ200อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นความพยายามของพวกพี่มินนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยค่ะ เอาล่ะ อย่างแรกคือเราต้องทำการฟาร์มของฟาร์มยาให้ครบก่อนนะคะ ซึ่งใช้ยาเยอะมากๆ แม่ลงมาเจอกระเป๋า3เลย อะไรจะโชคดีขนาดนี้ ซึ่งพี่มินเริ่มฟาร์มที่หอดูดาวแล้วไล่ไปเรื่อยๆนะคะ และเราก็เจอรถจี๊ปแล้วค่ะโนโทล่าต้องใช้รถนะคะ รถจี๊ปก็เป็นอะไรที่นั่งได้4คนพอดี ต่อมาพี่มินมาฟาร์มที่สุสานนะคะแล้วพวกพี่เนี่ยก็มาฟาร์มของต่อที่สนามเป้านะคะ ของเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยหน้ากากคิ้วก็หยิบไป เฮ้ย เดี๋ยวมีคนอยู่ข้างหน้าค่ะ ยังไงล่ะ โอ้โห โดนหัวไปแล้วติดโคโน่ พี่ก็เข้าใจน้องๆแล้วค่ะ
โอ้ช่วยด้วย
พี่แม็กช่วยหน่อย เอ้ย อย่างโหดพี่ออยมาชุบชีวิตให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ รู้สึกว่าคลิปนี้เนี่ยสาหัสสากรรจ์มากเลยนะ ไปกันดีกว่าค่ะ ไปฟาร์มของที่อู่เรือกันต่อเลยนะคะ นี่แล้วดูเหมือนกับพวกพี่แม็กอะจะวางยาไว้เยอะมากนะคะ และตอนนี้ของของเราก็พร้อมแล้วนะคะ แต่เหมือนยาเนี่ยจะไม่ค่อยพอกับ4คน เสียดายที่ GM อะเอายาออกไปกับตู้แลกของอัตโนมัติแล้วเนาะ เอาล่ะ มาดูกันสิว่า3คนนี้อยู่รวมกันแล้วจะเป็นยังไง เฮ้ย มันก็เพิ่มเยอะอยู่นะ แต่ว่ามันมีการอัปเดต patch เนาะทำให้ไม่สามารถเพิ่มได้เยอะขนาดนั้นอยู่ดีอะเข้าใจไหม แต่พี่จะไม่ได้ว่ากี่หน่วย เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องเอาของออกให้หมดเลยค่ะ เพื่อเก็บแค่ยาเนาะ เราเริ่มปฏิบัติการค่ะ อยู่นอกวงยังไงให้แรงลดกว่าเดิมนะ ตอนนี้ skill K ก็ได้กดใช้แล้วนะคะ ตัว K เนี่ยเป็นตัวที่ไต่แรงนอกวงได้ดีที่สุดแล้วค่ะ ไอ้วงแรกๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เฮ้ย แต่ครั้งนี้ก็คือเราอยู่ได้วงไกลแล้วนะ ประมาณสักวงที่3ได้แล้วนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ยาเริ่มหมดค่ะ พี่แม็กเริ่มออกตามหายาอีกครั้งหนึ่ง คือถ้าหากรถมันเคลื่อนที่อยู่เนี่ย พวกเราจะกดใช้ skill ของอาล็อกกับดิมิทรีไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือยังพอถูไถได้ค่ะ เอ้ย แต่จะว่าไปช่วงนี้เราก็ฟาร์มไปหมดแล้วค่ะฝั่งซ้ายมือก็ไม่มียานะ แย่แล้ว พวกเราจะมาตายกันอย่างอเนจอนาถแบบนี้เหรอ พี่ออยลงมาทำไมพี่ออย เอายามาให้พี่มินค่ะ ขอบคุณมาก และตอนนี้ค่ะ skill ทั้ง3ตัวทำงานรวมกัน แล้วเป็นไงเลือด โอ้โห วงกินแรงมากค่ะ มันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะสักเท่าไหร่นะเนี่ย ดิมิทรีเพิ่มเลือดได้สูงสุด 45 หน่วยนะคะ อาล็อก 50 หน่วย และเคแบบ infinity เดี๋ยวพี่ออยลง เดี๋ยวพี่ออยปั๊มยาไม่ติดค่ะ เอาแล้ว เริ่มลำบากแล้ว เฮ้ย วงเล็กมากแล้วค่ะเหลือ 13 คน วงเล็กแค่นี้เหลือตั้ง 13 คนค่ะ ตั้งแต่มีระบบชุบชีวิตเข้ามาเนี่ย การไต่แรงนอกวงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ สำหรับแบบทีม กด skill แล้วขึ้นไปไหม เดี๋ยวพี่ออย พี่มินชุบพี่ออยไม่ได้ค่ะ เอาแล้ว เหมือนพี่ออยจะไม่ไหวนะคะ ยาจะหมดแล้ว เอ้า พี่มินกดชุบพี่ออยไม่ได้ค่ะ เนื่องจากว่าปุ่มออกกับปุ่มนั่งรถอะไรเนี่ย มันติดกับปุ่มช่วยเหลือนะ ลาก่อยแล้วพี่ออย น้องแซก อย่าเพิ่งเป็นอะไร เอาน้องมาลำบากแท้ๆเลยในคลิปนี้ จะรอดไหมนะ ชุบ อ้าว ไม่ทันแล้วค่ะ พี่มินยาหมดแล้วด้วย ฝากความหวังให้กับพี่แม็กแล้วค่ะแบบนี้ นี่ขนาดมีคาเพลล่าช่วยยื้อชีวิตนะ เฮ้ย แต่วงคือเล็กมากๆค่ะ แต่เหลือ7คน อะไรวะเนี่ย เอาล้มเข้าไป แต่ทั้งคู่จะไม่ไหวแล้วค่ะ พี่แม็กก็ยาหมดแล้ว คืออย่าหาทำ เหลือตี้เศษมาคนนึงค่ะทุกคน แล้วเราเจอกับแรงแกนด้วยนะแม่ ถ้าเราเข้าวงมาได้คือต้องมาสู้กับแรงแกนถูกไหม นี่ไง และไอ้ตัวสุดท้ายทำให้พี่มินได้ที่3เลยนะคะ ไอ้ผู้หญิงคนนี้เนี่ย สรุปแล้วก็คือเสียไป200ได้เพิ่มมา24ค่ะ
คุ้มไหมเนี่ยกับแรง
คือรู้ทั้งรู้ค่ะว่าไต่แรงนอกหมอก4คนมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ แล้วมันก็แสนจะอเนจอนาถกันซะเหลือเกิน แต่พอเราเอา3ทักษะกดใช้มาอยู่รวมกัน ก็กลายเป็นว่ามันไม่ได้เพิ่ม HP เยอะอย่างที่เราคิดไว้ค่ะ อาจเป็นเพราะว่ามันมีการอัปเดตแพทครั้งหนึ่งที่มันจะทำให้เปอร์เซ็นต์การรอดชีวิตของคนที่อยู่นอกหมอกน้อยลงนะคะ ใช้ยาใช้อะไรเลือดก็จะไม่เพิ่มเยอะเท่าไหร่ แต่กลายเป็นว่าเอาน้องๆมาฆ่าชัดๆเลย น้องแซกบอกพี่เอาผมแรงลดขนาดนี้เลยเหรอ ที่พี่มินกับพี่แม็กซ์สามารถอยู่รอดได้นานกว่าเป็นเพราะว่า skill ฟอร์ดเลเวล6แล้วค่ะ
ไม่ทัน ชุบตัวเองมันนานกว่าให้เพื่อนชุบนี่หว่า
ความหวังของหมู่บ้านอีกแล้วค่ะ เหลือ5คนแล้ว หรือเราจะเป็นที่2ไหมนะ วงเล็กมากๆแล้วค่ะ
นี่ตายทั้งทีตายที่สวยๆหน่อยดิ มี
โอ้โห ตีเศษ
โอ้ my god
เหลือที่เศษอีกแล้วค่ะทุกคน กลายเป็นว่า
น้ำตานอง
ได้ที่3มาอีกแล้วนะคะ คือเล่นไปประมาณ10กว่าตา แรงลด200 ได้เพิ่มขึ้นมา40ค่ะ สรุปแล้วคืออย่าเอาทั้งทีมไปทรมานนอกวงเลยค่ะ ถ้าหากจะเล่นนอกวงจริงๆเนี่ย อาจจะมี2คนน่ะไปแคมป์นอกวงนะคะ แล้วให้เพื่อนๆอีก2คนที่เหลือเนี่ยหายาแล้วก็วิ่งเข้าวงไปซะ แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือเล่นแบบปกติเนี่ยคะแนนเล้งเยอะกว่านะคะ เพราะว่ามันจะมีค่าสมรภูมิด้วยก็คือยิ่งยิงเยอะหรือว่าต่อสู้เยอะอ่ะมันจะทำให้แรงเพิ่มขึ้นนั่นเอง และถ้าหากยิ่งอยู่รอดนานคะแนนแรงก็จะสูงขึ้นนะคะ บูย่าค่ะ ง่ายกว่ากันตั้งเยอะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่